สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงคุณอัจฉริยะ ที่ได้มีการออกมาพูดถึง เรื่องคดีความที่แม่น้องชมพู่จะขึ้นศาลในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคดีหมิ่นประมาท จากเด็กคนหนึ่ง ชื่อเด็กจักรี แต่ก่อนที่เราจะรับฟังเรื่องราวของเด็กจักรีนั้น ช่วงตอนที่คุณอัจฉริยะได้พูดถึง เรามารับฟังช่วง คุณอัจฉริยะได้มีการพูดถึงคดีเรื่องของน้องชมพู่ แล้วพูดถึงตัวจำเลยที่จำเลยได้บอกว่า เดี๋ยวความจริงจะปรากฏ คุณอัจฉริยะ ถามว่าคุณทำความดีอะไร ผมไม่เข้าใจว่าคุณนั้นทำความดีตรงไหน ความคิดของผมการช่วยน้ำท่วม ถ้าเป็นผมนั้นจะอยู่เงียบๆจะดีกว่า คุณไม่ต้องโชว์ความโง่ เพราะเขารู้แล้วว่า อะไรคืออะไร วันนี้ผมก็ยังงง เอฟ ซี ที่กินยาพยายามป้อนยาให้กับเขา มันหมดยุคแล้ว มันเหมือนที่ผมทำคดี ของครูจอมทรัพย์ คนที่ผม ยอมรับว่าคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ครูจอมทรัพย์เป็นคนที่มีการร้องไห้ เป็นธรรมชาติ มีการพูดจาที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่พูดแล้ว มีวาทศิลป์ในการพูด แม้แต่ขึ้นศาลครูจอมทรัพย์เขาพูดเก่ง แต่สิ่งที่เขาแพ้ คือแพ้ใน หลักวิทยาศาสตร์ ตายตรงนิติวิทยาศาสตร์ เขาตาย เพราะเขาออกสื่อ เพราะสื่อตอนที่เขาเอาครูจอมทรัพย์ ไปออก มันทำให้เราเจาะได้ว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องเท็จ เขาออกสื่ออยู่สองช่องคือเรื่องเดียวกัน แต่เขาพูดไม่ตรงกันทำให้ไม่มีความน่าเชื่อถือ หรือถ้าหากว่าจำเลยหรือพยานก็ดี ในคดีคือคดีนี้คือคดีน้องชมพู่ และเขานั้นทั้งจำเลยและพยาน เป็นคนขี้โมโหเก็บทรงไม่อยู่ เนื่องจากเป็นคนที่โมโหง่าย ซึ่งจะเป็นช่องว่าง เราจะใช้ช่องเรียกว่า ใช้จิตวิทยา เขาสติแตก บางคนก็ควบคุมสติไม่ได้ ที่สำคัญคุณก็ไม่รู้ว่าข้อสอบล่วงหน้า ในวันที่เขาถามค้านคุณยังไม่รู้เลยว่า เขามีไพ่อยู่ในมือ เวลาที่คุณถูกรุม ทั้งสองฝั่ง ทั้งโจทก์ร่วม ทั้งอัยการ ซึ่งส่วนนี้จำเลยจะดูเหมือนว่าเสียเปรียบ โดนรุมแล้วก็แก้ยาก ขึ้นศาลอย่าคิดว่า เป็นเรื่องหมูหมู ส่วนทนายของเรานั้น จะชอบทำคดีมากกว่า จะไม่ชอบออกสื่อ ไม่หิวแสง ไม่สนใจ เรารู้แล้วว่า เขาจะมาแนวไหน รู้ทางกันหมด ส่วนคดีของจักรี ในวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือการที่เราไปขึ้นศาล ที่สมุทรปราการ จักรีก็ไม่มีเงินค่าจ่ายสินไหม อีกอย่างก็คือถ้าเราให้ศาลไปจัดการทางแพ่ง แต่เนื่องจากว่าตัวเขาเองรับสารภาพในคดีอาญาแล้ว ซึ่งมีโทษจำคุกสองปี และปรับ สองแสน บาท ทีนี้เราก็มองว่าเมื่อเขารับสารภาพ โทษมันก็ลดเหลือหนึ่งปี ปรับเหลือหนึ่งแสนบาท ให้เขาหาเงินมาชำระค่าปรับ ตรงนั้นมาจะดีกว่า แล้วศาลเขาจะได้ตัดสิน ก็เลยบอกสาวิตรีกับอนามัยว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า เราจะถอน ถอนคดี ส่วนของคดีแพ่ง ก็จะไม่มีการสืบในวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือจะให้ศาลตัดสินไปเลย ก็จะรู้เลยว่าจักรีนั้นจะโดนลงโทษยังไง เพราะว่าอย่างน้อยสุดมันจะมีค่าปรับอีกหนึ่งแสน ที่จักรีจะต้องหามา ซึ่งสามคดีก็สามแสน ส่วนคดีที่สี่ก็เหมือนกัน แต่ว่าส่วนคดีที่สี่เราจะโหดนิดนึง เราจะให้รับโทษต่อเนื่องจากคดีที่หนึ่ง ที่สมุทรปราการก็จะเป็นคดีที่สอง ที่จะต้องมีการรับโทษต่อเนื่อง ซึ่งจักรีก็ต้องวัดดวงแล้วล่ะ และการที่โดนไปทั้งหมดสี่คดี ก็จะต้องใช้เงิน ค่าศาลสั่งปรับ หนึ่งแสนต่อคดี สี่คดีก็สี่แสนแล้ว ก็ต้องหามาให้ได้ ถ้าหามาไม่ได้ก็ว่ากันไป มาต่อกันทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ช่องกระจอกนิว ไปสัมภาษณ์ ให้เด็กดักแด้ หัวสังคัง พรุ่งนี้จะฟังคำตัดสินของศาล คดีที่ถูกพ่อแม่น้องชมพู่ และพี่สาวน้อง ฟ้องหมิ่นประมาท อย่างไม่วาย ปากเสียบอกว่า ฟ้องไป คนฟ้อง ก็ต้องเสียค่าวางศาล ถ้าวาง แปดพัน เกิดศาลให้แค่หมื่นหนึ่ง ก็ได้แค่ สองพัน ไม่คุ้ม มิหนำซ้ำ อย่างพูดว่า อะไรให้อภัยกันได้ ก็ควรให้อภัย ตบท้ายด้วยขอกำลังใจ คนเลว และไม่สำนึกผิดจริง แบบไอ้นี่ ไม่น่าเกิดมาเป็นคน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใครบอกล่ะ ได้สั่งสอนเด็กแบบนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม รู้จักคำว่าศักดิ์ศรีไหม พวกเห็นแก่เงิน คงไม่รู้จัก มันไม่เคยสำนึก ไม่มีเงิน อยากให้ติดกรงจะได้สำนึก ลอยนวลก็ไม่เลิกทำสันดานเดิม ไม่รู้จะจัดหา สรรหาคำไหน มาเปรียบกับคนพันนี้ ไปเกิดใหม่เถอะ โชคดีนะน้อง หมานหมานคดีเพิ่ม ขอให้ศาลพิจารณาตัดสิน ให้มันต้องโทษ ทั้งปรับทั้งจำ ไอ้เด็กคนนี้ไม่กลัวกฎหมาย เสียด้วย มันเยาะเย้ย พูดจาเสียดสีพ่อแม่ และสดิ้ง ด้วยสันดานต่ำ จะขอดูว่าศาลจะตัดสินอย่างยุติธรรมหรือไม่ ก็แค่ขอดูความยุติธรรมของศาลด้วย คดีน้องสดิ้ง ที่จะการันตีความยุติธรรมของศาลในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ ปากดีเหมือนเดิมนะ เด็กดักแด้ ไม่มีจิตสำนึกเลย ควรเอาเป็นคดีตัวอย่างค่ะ